คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะสำหรับพี่ๆตอนนี้เห็นมีทักทายกันเข้ามามีถามคำถามหุ้นกันมาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวถ้ามีจังหวะนะคะนุ้ยจะถามให้กับพี่ๆนักวิเคราะห์ที่เข้าในรายการ แล้วก็เห็นหลายท่านเริ่มกดไลค์กันเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะมีกดอะไรนะเขาเรียกว่า ไอคอนที่เป็นรูปแบบหัวใจอ่ะ <laughs> แล้วก็มีแบบเป็นห่วงใยใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยนะ เห็นมันลอยลอยขึ้นมาแล้วดูมันน่ารักดีขอบคุณนะคะอ่ะมาหรือยังคะพี่บ๊วย มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ คุณนุ้ยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้กำลังรอระหว่างรอพี่บ๊วยก็คุยกับพี่ๆนักลงทุนไปอ่าก็ขอไลค์ขอแชร์เป็นเรื่องปกตินะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าพี่บ๊วยก็มาเจอกับเราทุกวันอังคารเนาะ
ครับ ได้ครับ
อืมโอ้
ครับใช่แล้ว
ใช่แล้วเอาล่ะมาแล้วมาดูภาพตลาดกันให้นิดนึงละกันค่ะพี่บ๊วยค่ะ
ครับก็ตอนช่วง บ่ายเนี่ย
ค่ะ
คงเป็นหนังม้วนเดียวกับช่วงเช้านะครับก็คือเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดมากๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าดูเนี่ย เซ็ต Index นะครับ เคลื่อนไหวเนี่ย high สุดนี่ก็บวกหกจุด low สุดก็ลบเจ็ดจุดก็ดูเหมือนไปไหนไม่ค่อยไกลนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ตอนนี้กลับมาลบประมาณหนึ่งจุดซึ่งก็ถ้าไปดูเพื่อนบ้านย่านเอเชียเนี่ยก็ ไปในทิศทางเดียวกันเลยคือปิดในกรอบแคบๆนะครับฮั่งเส็งฮ่องกงเนี่ยลบไปแค่ห้าจุดเองนะครับ
อืม ค่ะ
น้ำนิกเกอินี่ก็ลบไปห้าสิบห้าจุดดูเหมือน ไม่ค่อย แกว่งไปไกลเท่าไหร่นะครับ
อืม
ส่วนบ้านเราเนี่ยก็ ถูกฉุดด้วยหุ้นกลุ่ม ที่เป็นหุ้นกลุ่มปิโตรเคมีนะครับอย่างตัวของ ไอ วี แอล พี ที จี ซี วันนี้ปรับลงนะครับแต่ก็ได้หุ้นกลุ่มสื่อสาร
ค่ะ
นะครับก็ช่วยไว้อย่าง อย่างตัวของ Advance เนี่ยก็ช่วย ค้ำยันดัชนีไว้ได้นะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ แล้ว เซ็ต ห้าสิบ วันนี้ล่ะคะจะแนะนำยังไงด
ครับ
ี
ในส่วน Safety นะครับเราก็
อืม
ให้ดักรองไว้ตอนเช้าแหละก็แถวประมาณเนี่ยครับประมาณเก้าหกเจ็ด
ค่ะ
เก้าหกแปดตอนนี้อยู่ประมาณเก้าหกเก้านะครับไฮสุดวันนี้มันขึ้นไปได้ประมาณเก้าเจ็ดสองก็ยังไปไม่ไกล
อืม ค่ะ อืม
ยังไม่ถึงเป้าที่เราให้ทำกำไรเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ก็ ถือต่อได้ไหมก็ยังถือต่อได้ยังถือข้าม
ถือต่อนะ
วันได้นะครับเพราะว่าดูจาก นะครับบรรยากาศการลงทุนไม่ได้แย่นะครับ
ค่ะ
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ลบอยู่สี่สิบเอ็ด นะจากหนึ่งร้อยฟิวเจอร์เนี่ยก็บวกอยู่ประมาณยี่สิบห้าจุดก็ดูเหมือนก็ยังไม่ได้แบบ
อืม
มีทิศทางอะไรที่เป็นลบเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ โอเคได้เลยทีนี้เรามาอ่ะพี่บ๊วยคะ
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับ
ครับก็
ที เอฟ อี ซี
ใช่ครับก็เลยมองว่ายังพอถือรองได้นะครับแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ
อ่าถือลองได้ อืม
คือช่วงนี้มันแกว่งแคบถ้าเราไม่แน่ใจในแนวโน้มหรือว่าทิศทางเนี่ยเราจะชะลอการลงทุนไปบ้างก็ได้นะครับเรารอให้มันมีการเลือกทางให้ชัดหน่อยหรือว่าให้มีการเลือกทางไปทางไหนทางหนึ่งที่ชัดหน่อยนะครับ
<chuckles> ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าถามว่าเส้นทางตอนนี้ก็มองว่าเซ็ต ห้าสิบเนี่ยยังมีโอกาสที่จะ ไปได้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบสอง จุดนะตรงไฮเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามันคงไปค่อยเป็นค่อยไปอะนะครับไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
นับไม่ได้ ขึ้นไปแรงๆเท่าไหร่ครับ
ค่ะ โอเค
ครับ
ได้เลยพี่บ๊วยอ่ะเมื่อเช้านี้เดี๋ยวมาตามหุ้นที่คุยกับพี่ม่อนไปนิดนึงแล้วกันเนาะสองตัว
ได้ครับ
เห็นมี Beauty แล้วก็ ที ที บี ไปดู Beauty กันก่อนแล้วกันค่ะ
ครับ ตัวของ ตัว Beauty นะครับ
ใช่
ก็จริงๆตัวของ Beauty ยังถือต่อได้ผมว่าทรงมันก็
อืม
มันก็ยังไม่ได้แย่นะครับวันนี้พยายามยืนบาทแปดสิบไฮบาทแปดสิบสามนะครับก็ยังมองว่า
ค่ะ
แนวต้านเดิมตรงบริเวณบาทเก้าสิบแล้วก็บาทเก้าสิบห้าเนี่ย ยังเป็นไปได้นะครับก็ถือลุ้นต่อนะครับเพราะวันนี้มันแกว่งในกรอบแคบมากนะครับดัชนีก็
ค่ะ อืม
อาจจะทำให้หลายๆตัวยังไม่ได้มาแรงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ โอ้แล้วอย่างนี้
ครับ
volume block trade มีตัวไหนที่มีสัญญาณผิดปกติอะไรบ้างไหมพี่บ๊วย
ใช่ครับก็ที่ดูนะครับก็จะมีตัว จะมีตัวของสิรินะครับวันนี้ volume block trade ก็เกินก็เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็คึกคักนะครับแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเป็น
สิ ริเนาะ อืม
volume ปิด long block trade ก็ได้นะวันนี้ถ้าเราดูตอนเย็นเนี่ยถ้าดูตัวเลขสถานะคงค้างถ้าปรับลงเนี่ยนะครับหรือปรับลงเยอะเนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
volume ปิด block trade นะครับเพราะว่าช่วง
อืม
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วด้วยมี volume block trade เข้ามาทำให้สถานะคงค้าง
ค่ะ
หรือว่าตัวของ Open Interest เนี่ยมันขึ้นเยอะมากเหมือนกัน
อืม
นะครับก็อาจจะเป็น volume ปิดก็ได้เพราะว่า volume มันโป่งขึ้นมาแล้วมันก็ หุ้นมันก็ปรับลงนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีตัวของที่ดูนะครับก็จะมีตัว ไอ อาร์ พี ซี ด้วย
ไอ อาร์ พี ซี
นะครับ ตัว ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยก็ ดูเหมือนเริ่มมีการชะลอตัวแล้วต้องระวังหลุดสี่บาทนะครับจะเป็น
ค่ะ
volume ปิด block trade เหมือนกันถ้ายืนสี่บาทไม่ได้นะ ต้องระวังการปรับฐานลงมานะครับแนวรับเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
เจ็ดสิบห้าวันเนี่ยอยู่ประมาณสามบาทแปดสิบแปด นะครับตรงก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
รับสามบาท ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้อาจจะเป็นหุ้นที่อาจจะต้อง
อืม
นับระมัดระวัง
อือฮึ
มากหน่อย นะครับ
อืม ได้เลยค่ะ ไปดูทองคำบ้างดีกว่าพี่ไว้ แนะนำยังไงดี
ครับ ส่วนตัวของ นะครับ
ค่ะ
ทองคำนะครับ ทองคำเนี่ย ต้องดูตรง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ
อือฮึ
มันเป็นจุดวัดกำลังแหละว่าจะเลือกขึ้นไปต่อดีหรือว่าจะพักฐานก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตรง ตรง หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยเป็นแนวเป็นแนวจิตวิทยานะครับแล้วก็ใกล้ตรง แนวรับเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นด้วย
อืม
นะครับ คือถ้าจะกลับเข้าไปลองหรือว่าถ้ายังไม่มีสถานะเนี่ย รอให้ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อย ไปก่อนเราค่อยตามก็ยังทันนะครับแต่ว่าถ้ายังอยู่แถวๆนี้เพราะว่ามันก้ำกึ่งที่จะหลุดตรงเส้นสิบวันเนี่ยตรง
ค่ะ
บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ยมันอาจจะมีการพักตัวลงมาได้อยู่
อืม
นะครับเพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าทองคำเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาแรงตั้งแต่ประมาณต้นเดือนเมษาเนี่ยมันขึ้นมาประมาณสองร้อยเหรียญแล้วนะ
ค่ะ อือฮึ อืม
นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยมันจะปรับฐานสักหน่อยเนี่ยมันก็ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าย้อนถ้าเราไปดูนะครับ dollar index เนี่ยก็ยัง ไม่ได้อ่อนไปมากกว่านี้เริ่มที่จะกลับมาแข็งบ้างแล้วก็กองทุน เอส พี ดี อาร์ มันก็ไม่ได้กลับเข้ามาซื้อแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับมีกลับเข้ามาซื้อบ้างแล้วก็ ขายขายเยอะซื้อซื้อน้อยนะครับเมื่อคืนนี้ก็กลับมาขายแล้วนะครับก็
ค่ะ
ดูแล้วทำให้เนี่ย ยังไม่ค่อยมีสัญญาณการพุ่งขึ้นเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ
อืม โอเค ได้เลยค่ะ ตอนนี้ไปดูในคอมเมนต์จากพี่ๆนักลงทุนมีถามมาหุ้นมาให้กับพี่บวยด้วยอ่ะ พี่บวยช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับครับ
<laughs> คุณบวยขอแนวรับ ไอ อาร์ พี ซี หน่อยค่ะ จากคุณพี่ออนอนง ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ
ครับ ก็เมื่อกี้ที่บอกครับตรงสามบาทแปดสิบแปดซึ่งเป็น
สามบาทอืม
ใช่ซึ่งเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันนะครับตรงนั้นก็มีโอกาส
ค่ะ
ย่อลงมาถึงคือถ้า อยากจะรับเนี่ยตรงนั้นก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะนะครับ
ค่ะ อืมโอเค
ครับ
นี่คุณพี่ดาราทิพย์บอกว่า love นุ้ยไลท์บวยบันปู โอ้โห อันนี้ต้องตอบให้หน่อยละค่ะ บันปู
ครับ ตัวของบ้านปูนะวันนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ถ้าเราดูกราฟเนี่ยราคาเกาะเส้นห้าวันขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้ว
อื ม
ผมว่าถ้ามีอยู่เนี่ยกอดไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ย ถ่านหินก็กลายเป็นทองคำได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ถ้ามีถ้ามีกำไรเลย profit run ไปให้ไกลที่สุดนะครับแล้วก็
อือฮึ
จุดล็อกกำไรเนี่ยก็อาจจะใช้ ตรงเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันเนี่ยที่มันค่อยๆวิ่งตามขึ้นไปเนี่ยเป็นจุดล็อกกำไรก็ได้นะครับอย่าง
อ๋อ
อย่างเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสามบาทห้าสิบ นะครับ
ค่ะ อือฮึ
นะครับ
โอเค อ่ะ นี่ก็เดี๋ยวนะมีถามมาพี่บ๊วยดูตัวนี้ให้หน่อย แนวรับ อาร์ บี เอฟ อ่า
ตัว
อา บี เอฟ
อาร์ บี เอฟนะครับ
ใช่ ขออีกหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว
มันดูแล้วช่วงนี้ sideway นะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าดูจากกราฟเนี่ยเครื่องมือเนี่ยมันเกิดสัญญาณ bearish divergence เหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ลงนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถามว่าต้องไม่หลุดเท่าไหร่เนี่ยต้องยืน
ค่ะ
สิบแปด ให้ได้ ถ้าหลุดสิบแปด
อืม
เมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่เราต้องล็อกกำไรแล้วนะ หรือมีอยู่ห้ามติดหุ้นนะตรงนี้
ค่ะ อืม
นะครับ แต่ถ้ายืน สิบแปด บาทได้เนี่ยทรงมันก็ยังมีโอกาสผลักเราขึ้นต่อนะครับ ดูตรงสิบแปด
ค่ะ
บาทเนี่ยถือว่าเป็นเป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับ
อือฮึ อืม
นะครับ
โอเค ได้เลยค่ะพี่บ๊วย อะ มีอะไรที่จะฝากทิ้งท้ายให้กับพี่ๆนักลงทุนหน่อยไหมคะ
อ่าครับก็จริงๆช่วงนี้ตลาดอาจจะไซด์เวย์นะครับ แต่ว่า
ค่ะ
ขอให้เรานะครับ
อืม
ขอให้เราอาจจะมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอาจจะพักบ้างก็ได้ แล้วก็
ค่ะ
รอจังหวะที่มันมีแนวโน้มที่ชัดเจนเนี่ยเราก็กลับเข้าไปลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ช่วงนี้ก็อาจจะเบื่อหน่อยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ
ค่ะ <chuckles>
ครับ
ค่ะ อะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อะ ขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านพี่บ๊วยด้วยนะคะ คุณภมร สุวรรณสาครกุล ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยการลงทุน ขอ อ้อ ขออภัยค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบล.กรุงไทยซีมิโก้นั่นเองนะคะ